สวัสดีครับ พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลในลีกต่างๆนะครับ วันนี้ผลการแข่งขันพลิกล็อกกันหลายคู่นะครับ มาฟังกันเลยนะครับว่าผลการแข่งขันเป็นยังไงนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ก็เป็นคู่ดึกนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับ ก็จบเกมนะครับก็เสมอกันไป2-2นะครับ โดยที่ เกมมาสนุกในครึ่งหลังนะครับ ครึ่งแรก นะครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีโอกาสทำประตู มากกว่าลิเวอร์พูลนะครับ ทั้งโฟเดน มีโอกาสมากมายนะครับในครึ่งแรกแต่ไม่สามารถทำประตูได้นะครับ จบครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 นะครับ ครึ่งหลังนะครับเป็น เริ่มมาจากจังหวะ ที่ มิลเนอร์ไปทำฟาวล์ผู้เล่นแมนซิตี้นะครับ แล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับฟ้องให้ใบเหลืองที่2มิลเนอร์นะครับ แต่กรรมการไม่ว่าอะไรนะครับเล่นต่อนะครับ กลายเป็นว่านาทีที่ 59 นะครับ เป็นลิเวอร์พูลนะครับ ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับจาก ซาร่านะครับ สามารถเอาตัวรอดจาก แดนตัวเองนะครับหนีคันเซโลทางริมเส้นแล้วก็ลากขึ้นมาแล้วก็ไหลต่อให้ทาง มาเน่นะครับ ในกรอบเขตโทษด้านขวานะครับมาเน่แปรเต็มๆนะครับสวนอาริซอนนะครับ เป็นประตูนำให้ลิเวอร์พูลออกนำแมนเชสเตอร์ซิตี้1-0ในนาทีที่ 59 นะครับ แต่นำได้ไม่นานนะครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มาได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่เฮซุสนะครับ ลากตัดจากทางขวานะครับเข้ากลางแล้ว เห็นโฟเดนอยู่ทางซ้าย โล่งๆนะครับก็เลยไหลผ่านให้โฟเดนนะครับยิงผ่านอลิซอนเข้าไปทางเสาไกลไม่เหลือนะครับตีเสมอได้เป็น1-1นะครับ นาทีที่ 76 นะครับ เป็น โมซาร่านะครับ ลากเลื้อยเข้าไปในเขตโทษนะครับแล้วก็ ล็อกหลบลาปอสนะครับ ยิงด้วยเท้าขวานะครับ เข้ามุมไปให้ลิเวอร์พูลนำเป็น2-1นะครับ นาทีที่ 81 นะครับเป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ โฟเดนในบอลในเขตโทษด้านซ้ายนะครับเปิดเข้ากลางมานะครับนักเตะลิเวอร์พูลสกัด ไม่ดีนะครับฉลับมาเข้าทางเดบอยนะครับยิงด้วยซ้ายนะครับไปฉลับมาติปนะครับทำให้อลิซอนพุ่งไป ไม่ถูกทางครับเป็นประตูตีเสมอ2-2นะครับจบเกมนะครับ เสมอกันไป2-2นะครับแบ่งกันไปทีมละแต้มนะครับ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นของ พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านแพ้แบรนท์ฟอร์ดทีมน้องใหม่นะครับ1-2นะครับแบรนท์ฟอร์ดได้ประตูชัยจากวิซ่านะครับ คนนี้เป็นคนที่ยิงประตูตีเสมอลิเวอร์พูลในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับคริสตัลพาเลซตามตีเสมอเลสเตอร์ซิตี้2-2นะครับโดยที่เลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำไปก่อน0-2นะครับ และอีกคู่หนึ่งครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่า2-1นะครับ สรุปตาราง คะแนนนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับก็เป็นเชลซีนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงจาก16คะแนนนะครับ ตามมาด้วยลิเวอร์พูลนะครับมี15คะแนนส่วน แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เอเวอร์ตันนะครับ มี14คะแนนนะครับ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่บิ๊กแมตช์ก็มี คู่แรกนะครับฟิโอเรนติน่านะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงนาโปลีนะครับ เจ้าถิ่นนะครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจาก ลูคัสมาร์ติเนสในนาทีที่28นะครับ แต่เป็นโลซาโน่นะครับมา ยิงประตูตีเสมอให้นาโปลีได้ในนาทีที่38นะครับ นาทีที่39นะครับนาโปลีมาได้จุดโทษนะครับ แต่ อินซิเย่นะครับกลับยิงไม่เข้านะครับ จบครึ่งแรกนะครับเสมอกัน1-1นะครับ ครึ่งหลังนะครับเป็นนาทีที่50นะครับอาเมีย รามานี่นะครับ มายิงประตูชัยให้นาโปลีนะครับ บุกมาชนะ ฟิโอเรนติน่า1-2นะครับเก็บชัยชนะ7นัดรวดนะครับมี21คะแนนนะครับนำเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับ คู่สุดมันนะครับเป็นอาตาลันตานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ รองจ่าฝูงเอซีมิลานนะครับ เอซีมิลานยังฟอร์มดีนะครับเมื่อพวกเขาบุก มาเอาชนะ อตาลันตาได้นะครับ3-2นะครับ โดยได้ประตูนำไปก่อนถึง3-0นะครับ เริ่มจากลูกแรกนะครับใน วินาทีที่28เลยนะครับจากการเติมมายิงของ คาราเบียนะครับ ก่อนที่จะมาบวกประตูที่2นะครับ จาก โดนารีนะครับนาทีที่43นะครับ จบครึ่งแรกนะครับ AC มิลานบุกมานำเป็น 2-0 นะครับ เริ่มครึ่งหลังนะครับก็เป็น เรอัลนะครับมายิง ประตูที่3นะครับให้ AC มิลานนำ0-3นะครับ แต่ว่าอาตาลันตาเจ้าบ้านไม่ยอมนะครับ มาได้ จาก ลูกจุดโทษนะครับของซาปาต้าในนาทีที่ 86 แล้วก็ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับนาทีที่ 4 นะครับ เป็นปาราซิตนะครับ ยิงตีมา2-3นะครับแต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับ จบเกมนะครับอตาลันตานะครับแพ้เอซีมิลาน2-3นะครับ เอซีมิลานนะครับเก็บเพิ่มอีก3คะแนนนะครับ มีเป็น19คะแนนจาก7นัดนะครับ ขยับเป็นรองจ่าฝูงนะครับ ตามหลังจ่าฝูงนาโปลี2คะแนนเท่าเดิมนะครับ ส่วนผลคู่อื่นนะครับโบโลญญานะครับ เอาชนะลาซิโอนะครับ3-0นะครับ โบโลญญาได้ประตูจากบาโลนะครับคนเดียว2ประตูนะครับในนาทีที่14แล้วก็17นะครับ ครึ่งหลังนะครับ อารอนฮักฮิกกี้นะครับมายิง ประตูที่3ให้โบโลญญา นาทีที่68นะครับแล้วก็เป็น ลาซิโอเหลือผู้เล่น10คนนะครับจากอาแชบี้นะครับโดนใบแดงนาทีที่76นะครับ อีกคู่นะครับเวโรนาเปิดบ้านถล่มสเปเซียนะครับ4-0นะครับ ได้ประตูจาก ซิมิโอเน่นาทีที่4นะครับ ฟาราโอดีนาทีที่15คาปารีนาทีที่42นะครับ แล้วครึ่งหลังมาบวกอีก1ประตูจากเวซ่านาทีที่71นะครับสเปเซียเหลือผู้เล่น10คนนะครับจากบาโตนี่โดนใบแดงนาทีที่81นะครับ ฟาร์มโดเรียนะครับเปิดบ้านเสมออูดิเนเซ่3-3นะครับ ทีมเยือนได้ประตูนำไปก่อนจากเปเรล่านาทีที่15นะครับ เจ้าบ้านมาตีเสมอจากลูกที่ลาเซ่นนะครับผู้เล่นของอูดิเนเซ่ทำเข้าประตูตัวเองนะครับ แล้วก็ทีมเยือนมากลับขึ้นมานำอีกในนาทีที่43นะครับ จากเบโต้นะครับ แต่ว่าเริ่มครึ่งหลังนะครับมันเป็นโปยาเลล่านะครับมายิงจุดโทษให้ซามโดเรียตีเสมอ ในนาทีที่48นะครับก่อนที่ คันเดว่านะครับจะยิง ประตู 3-2 ให้ซามโดเรียขึ้นนำนาทีที่69นะครับ แต่ว่าทีมเยือนไม่ยอมแพ้นะครับมาตีเสมอจากฟอเรสติเอรีนาทีที่82นะครับ อีกคู่หนึ่งครับ โรม่านะครับเปิดบ้านเอาชนะเอมโปลี2-0นะครับได้ประตูจาก เปเลกินี่นาทีที่42นะครับ แล้วก็เป็นมาติทยานนะครับนาทีที่48นะครับ สรุปตารางคะแนนนะครับก็เป็นนาโปลีนะครับ ชนะ7นัดรวดมี21คะแนนนะครับตามมาด้วย AC มิลานมี19คะแนนอินเตอร์มิลานมี17คะแนนนะครับแล้วก็โรม่ามี15คะแนน ส่วนฟิออเรนติน่ามี12คะแนนนะครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ คู่บิ๊กแมตช์นะครับก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เปิดบ้าน รับการมาเยือนของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ก็เป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับที่บุกมาชนะ1-2นะครับเป็น ชัยชนะนัดแรกในรอบ 21 ปีนะครับ ที่แฟรงก์เฟิร์ตบุกมาเอาชนะ บาเยิร์นมิวนิกถึงถิ่นได้นะครับ เจ้าถิ่นนะครับได้ประตูออกนำไปก่อนนะครับจาก จังหวะที่ เลวานดอฟสกี้นะครับจ่ายบอลมาให้โกเลตกานะครับ หลุดเดี่ยวไป ยิงโล่งๆให้ บาเยิร์นมิวนิก นำ1-0ในนาทีที่ 29 นะครับ แต่ว่าเป็น ฮินเตอร์เฮกเกอร์นะครับมา ตีเสมอในนาทีที่ 32 นะครับจากการโหม่ง ลูกเตะมุมนะครับ แล้วก็เป็นนาทีที่ 83 นะครับ คอตติสนะครับ มายิงประตูชัยให้ทีมเยือนจากจังหวะที่หลอกยิงนะครับ โดยที่ นอยเออร์คิดว่าจะจ่ายนะครับ แต่ว่าคอตติสยิงเลยนะครับลูกนี้สวยงามมากนะครับ หมดเวลานะครับเป็น บาเยิร์นมิวนิกครับแพ้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต1-2นะครับ แต่ก็ยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ส่วนผลคู่อื่นครับก็เป็น ไมนซ์ 05นะครับเปิดบ้านแพ้ยูนิโอนเบอร์ลินนะครับ1-2นะครับ ไมนซ์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับจาก อิงวานเซนนาทีที่ 39 นะครับ แต่ว่าครึ่งหลังนะครับก็เป็นอโวนิอีนะครับ ยิงคนเดียว2ประตูนาทีที่ 69 แล้วก็ 73 นะครับ คนนี้ย้ายมาจากลิเวอร์พูลนะครับ คู่ดึกนะครับอาร์มาเนียบิเลเฟลนะครับ เปิดบ้าน แพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น0-4นะครับ เลเวอร์คูเซ่นได้ประตูจาก ดิยาบี้นะครับนาทีที่ 18 ปาติจิกนาทีที่ 24 นะครับ แล้วก็นาทีที่ 57 นะครับยิง 2 ประตูนะครับวันนี้ อีกประตูหนึ่งได้จากลูกจุดโทษนะครับจากเตมีบายนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลังนะครับ หมดเวลานะครับเลเวอร์คูเซ่นบุกมาเอาชนะบิเลเฟล0-4นะครับ สรุปตารางคะแนนนะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิก มี 16 คะแนนเท่ากับเลเวอร์คูเซ่นนะครับแต่ว่าประตูได้เสีย ดีกว่านะครับบาเยิร์นมิวนิกนำเป็นจ่าฝูงนะครับ ตามมาด้วยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และไฟบวร์ก มี 15 คะแนนนะครับ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเริ่มจากคู่แรกนะครับเป็นแลนนะครับเปิดบ้านเอาชนะ ปารีสแซงต์แชร์แมง2-0นะครับวันนี้ปารีสเล่นได้แย่มากนะครับ แทบไม่มีโอกาสยิงเลยครับทั้งที่มีผู้เล่น ทั้งเนย์มาร์เมสซี่แล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับ แลนได้ประตูจากเกดองลาปอนาทีที่ 45 แล้วก็ เฟลิยองเทสนะครับนาทีที่ 46 นะครับ อีกคู่นะครับอองเช่เอาชนะเม็ด3-2นะครับ โรลิยองเสมอเกมองฟุต1-1นิสเอาชนะแบสนะครับ2-1นะครับ มอนาโกนะครับเปิดบ้านเอาถล่มเอาชนะบอกโด3-0นะครับ นองชนะทัวร์2-0แล้วก็เลียวนะครับ ชนะมาเซ2-0นะครับ โจนาธานเดวิดนะครับคนนี้ยิงตลอดนะครับ แล้วก็คู่ดึกนะครับแซงเอเตียนเสมอโอลิมปิกลียงนะครับ1-1นะครับ สรุปตารางคะแนนลีกเอิงนะครับเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ9นัดมี24คะแนนนะครับตามมาโดยลอง ที่มี18คะแนนแล้วก็นีสมี16คะแนนนะครับ เท่ากับอองเช่ ส่วนมาเซโมนาโก โรลิยองและ ลีวนะครับมี14คะแนนนะครับ ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับเอลเช่เอาชนะเซลตาบิโก้1-0นะครับ จากเบนาเดโตนาทีที่49นะครับเอสปันยอนเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดนะครับได้ประตูจากโตมัสนะครับนาทีที่17แล้วก็อเล็กบีดาวนาทีที่60นะครับ ส่วนเบนเซม่าได้ประตู ยิงตีคืนให้ เรอัลมาดริดนาทีที่71นะครับเกตาเฟ่ เสมอเรอัลโซซิดัด1-1นะครับซานโดรามิเรส ยิงให้เจ้าบ้านแล้วก็ เป็นโอยาซาเบลนะครับตีเสมอนะ ให้เรอัลโซซิดัดนาทีที่68นะครับ บียาเรอัลนะครับเอาชนะเรอัลเบติสนะครับ2-0นะครับดานซูมายิงคนเดียวนะครับ2ประตูในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกแล้วก็นาทีที่69นะครับ กรานาดาเอาชนะเซบีย่า1-0นะครับได้ประตูจากโรชิน่านะครับ สรุปตารางคะแนนนะครับเรอัลมาดริด แอตมาดริดและก็เรอัลโซซิดัดมี17คะแนนนะครับ ตามมาโดยเซบีย่าและก็โอซาซูน่ามี14คะแนน ลาโยกับแอตเลติกบิลเบามี13คะแนนนะครับ ฝากติดตามคลิปเด็ดๆทาง ช่องนี้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลในวันพรุ่งนี้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ